โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับจ่าฮันเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ส่วนวันนี้เรามาประจำอยู่ที่สน.ในเมืองเป็นวันที่2แล้วนะครับเพราะว่าเพิ่งถูกย้ายมาเมื่อวานเลยนะครับ แล้วก็อีก 2-3 วันเนี่ยก็จะถูกย้ายไปอีกนอกเมืองเหมือนเดิมอีกแล้วนะโอ้ย้ายไปย้ายมาไม่รู้อะไรนะครับ ส่วนวันนี้เราก็จะไปกับเพื่อนของเราเหมือนเดิมละนะครับนี่เลยนะครับผม โอ้โหแอคอย่างเดียว เทจัดบอกเลย แต่งตัวนี้แบบเหมือนก๊อปกันมาเลยนะครับ ส่วนวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเจอกับเคสแบบไหนบ้างนะครับผมอยากเจอแบบเคสใหญ่ๆละนะ อยากเจอแบบคดีใหญ่ๆแบบปะทะอะไรอย่างงี้นะพอดีแบบ กระสุนแบบมันเหลือนะเบิกมาเยอะเกิน อยากปะทะละนะครับ โอเควันนี้เราก็มาทำงานตั้งแต่เช้าเลยนะครับเดี๋ยวดูเวลากัน 7 โมงนะครับ 7:40 ไปเพื่อน ส่วนรถที่เราจะขับก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับผม คันนี้นี่คือแบบไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรด้วยนะไม่เคยเห็น ดูโลโก้มันดิก็เลยไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ส่วนไซเรนคันนี้เนี่ยก็แบบเอาเรื่องเหมือนกันนะอันนี้แบบที่1นะ แบบที่2แบบที่3โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะคันนี้เนี่ยซิ่งจัดบอกเลย ไป นึกว่าจะผ่าไฟแดง
We have an 11351 in Little Seoul.
วอ2ครับเรากำลังไปที่เกิดเหตุนะครับ เฮ้ย มีคนแจ้งว่าเจอรถต้องสงสัยนะมันจอดอยู่ เราก็ทำการไปตรวจสอบดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอดูบัตรประชาชนหน่อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราทำการแจ้งตรวจสอบบุคคลก่อนนะครับ
Dispatch to all SWAT units. We have a person with a firearm in Vinewood Hills.
อ๋อมีเคสเข้ามาอีกแล้ว แค่ขออนุญาตค้นตัวด้วยนะครับผม ไอ้เพื่อนรีบค้นหน่อยดิ เชื่อแม่งโอ้โห ทะลุมาเลย ทะลุแม่งตัวคนด้วย มีที่เสพยาด้วยนะครับผมโอเคขออนุญาตใส่กุญแจมือนะครับผม เพื่อนใส่กุญแจมือเลยเพื่อน แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถรับตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับผม
Assistance required on Olympic Freeway.
โอเคส่วนรถคันนี้เดี๋ยวเราทำการค้นดูก่อนนะว่ามีของผิดกฎหมายหรือเปล่า โอเคก็ไม่มีนะครับผม เดี๋ยวเราทำการลากไปไว้ที่สน.เหมือนกันนะครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถลากมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Tow truck. Assistance required on Olympic Freeway.
โอเคไปเพื่อน
All units, we have an ambulance call in downtown.
ม2ครับเรากำลังไปที่เกิดเหตุนะครับ รถพยาบาลนะเขาขอตำรวจไปคุ้มกันให้หน่อยนะ ไหนอยู่ข้างล่างเหรอ อ๋ออยู่นู่นเลย คือเขาให้เราไปเปิดทางให้เขาหน่อยนะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาจะนำเราไปละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่เขาให้เราขับเปิดทางให้เขาอ่ะนะครับ ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ นี่มึงให้กูขับเปิดทางกันเนี่ยมึงมาส่งท่านนายอำเภอเนี่ยนะ
So what the investors will get their
โอ้โคตรดี โอเค
Jack Howitzer is shooting some reality show.
ท่านนายอำเภอก็เส้นใหญ่เหลือเกิน อะไรวะจะมา โรงพยาบาลเนี่ยให้กูขับเปิดทางให้นี่นะ โอ้ สุดยอด
Citizens reporting an 11351. Units respond code 3.
วอ2ครับเรากำลังไปที่เกิดเหตุนะครับผม มีคนแจ้งว่ามีชาวบ้านเขาถูกสัตว์ป่าไล่กัดอยู่นะ เชื่ออะไรวะนะ เดี๋ยวนะ
We gotcha!
ปิดเสียงสัก นิดก่อน
You're totally surrounded!
โอเคเพื่อนฝากด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย ตายพอดีแบบนี้ก็ตายพอดี เดี๋ยวเราทำการปิดกั้นพื้นที่ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค อีกคนอ่ะที่เพื่อนเราไล่ตามไปนู่นละ โอเค ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราเรียกคนมา จับไปก่อนแล้วกันนะครับ
Assistance required in Del Perro.
ส่วนไอ้คนนั้นก็เป็นผู้ต้องหานะ น่าจะเกินกว่าเหตุหรือไม่นะ เดี๋ยวเราก็ไปทำการสอบสวนดูอีกทีหนึ่งนะครับ ได้ไหมเพื่อนได้ไหม
LSPD! Don't make me shoot ya!
หยุดครับหยุดหยุด
Stop! Police! Police! Stop whatever the hell you're doing! You can't hide!
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
LSPD!
โอเค
Don't make me shoot ya! You! Hold it! Ha! Gotcha!
กุญแจมือหมดนะก็เลยต้องทำแบบนี้นะ เดี๋ยวปิดเสียงไซเรนก่อน ใจเย็นครับใจเย็น เหยียบซ้ำเข้าไปอีกโอ้โหขาหักหมดแล้วมั้ง แค่เราทำการเรียกรถพยาบาลมาก่อนแล้วกันนะครับ แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถพยาบาลมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Ambulance, assistance required in Morningwood.
กุญแจมือมันหมดอ่ะก็เลยต้องทำแบบนั้นนะ
Hey, what's going on, brother?
เดี๋ยวเราทำการปิดกั้นพื้นที่ไปก่อนนะ
Here we go. Oh, hell, not looking good.
ปืนตบทีเดียวไม่น่าถึงขั้นตายหรอกมั้งนะดูทรงแล้ว
That ain't good. Fuck this.
We didn't get here in time.
Mom's right. I should move to Vice City.
สรุปเขาตายนะครับผมเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราทำการเรียกรถเก็บศพมาเก็บเลยแล้วกันนะครับ แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถเก็บศพมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Assistance required in Morningwood.
ใจเย็นครับใจเย็นนะครับผม
Clutch my pearls!
เจ้าหน้าที่เราอยู่ไหนวะเจ้าหน้าที่เก็บศพเราอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงมาละ อ่ะไปเพื่อน โอเคเราก็ทำการเปิดพื้นที่ก่อนนะครับ
Oh, what the? Crazy fucker! Fuck that shit.